ของดีต้องใช้เวลารอ รอ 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 ได้เวลาแล้ว เฮียเอามาเล่นลิลลี่ผลหนึ่ง
รอบนี้หมดเพิ่งหมดไปตะเกีย
หมดได้ไงเนี่ยผมรอตั้งนาน
ของดีไงก็ต้องหมดไวสิ
เอ้ย
แต่ไม่เป็นไร ข้ามี ของดีเขาตามหากันให้ควัก เอาไปถ้าโตนะไม่ต่ำกว่า 1B เชื่อข้ารีบไปปลูกเลย
หนอนเน่าๆเนี่ยนะ
อย่าดูถูกไป
โอ้
โดน
ปลูก เฮ้ยนี่เหรอผล 1B ลองไปขายดูดีกว่า เฮีย ผมมีของมาขาย
รับซื้อหมด
กล้วยติด status ช็อกโกแลตด้วยนะ
Banana State Chocolate
<laughs> จะรวยแล้ว 1B
1 บาท 1 บาทเอาไปเป็นปุ๋ยอันนี้เชื้อรากล้วยสีขาวๆนั่นคือราไม่ใช่สถานะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะ
เป็นไปแล้ว
เขาบอกว่ามันได้ 1B เลยดิไอเฮีย ไอเฮีย เฮ้ย ไอเฮียอยู่ไหนเฮียหายไปไหน โอ้ยอย่าให้รู้นะ
โอ้ นี่มันกล้วยในตำนาน100 ปี แต่เสียแล้ว เป็นที่น่าเสียดาย เอ็งรวยแล้วเนี่ยเอ็งเอา100 บีมาโยนทิ้งอ่ะแต่มันพังแล้ว
100 บี
100 บีพังแล้ว100 บี